สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เพื่อสุขุสุคนเนาะวันนี้ก็มาพบมาพบกับสนุกคือเก่าที่ช่องสนุกสาวลาวพี่น้อง วันนี้สนุกก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องหัวลมก็ออกแล้วเนาะ จังไดก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันเด้อเนาะพี่น้องลมหนาวแล้วเนาะ มื้อนี้สนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องพุ่นละ ไปเฮ็ดหัวมื้อสุดท้ายเนาะพี่น้องให้มันแล้วมันทั่วซะเนาะหลายมื้อเลยไปไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง หนาวแห้งพี่น้องเอ้ยใส่ถุงมือเลย สนุกหนาวเนาะไปลองนำ ลมหนาวอะไรพี่น้องบัดนี้ พูนอยู่พุ่นแล้วเนาะ มาหน่อยสนุกไปก่อนเลยพี่น้อง ลมหนาวเนาะพี่น้องหนาวแห้งแห้งบัดนี้ จังไดกะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันเด้อเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศหรือว่าทางใดเนาะพี่น้อง สนุกก็เป็นห่วงบ่สุขุสุคนนั่นแหละเนาะ ลมหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ท่านได้แล้วเนาะพี่น้องรักยังบ่ทันได้พอเนาะ สนุกคุดรักใส่อีกพี่น้องเอ้ย เห็ดหัวที่เนาะพี่น้อง ว่าสนุก เห็ดหัวแบ่เนาะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย กุ๊บจ้ะ ลมแห้งเนาะ เห็ดหัวแบ่ก็เลยมัดที่พี่น้อง มันมัดอันนั้นบ่ได้บ่ได้เนาะ สนุกต้องมาเห็ดมื้อละน้อยมื้อละหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี่สนุกกะ ไปเอาของเนาะอยู่แกงกอกมันก็เลย มาก็ได้แต่ด้านนี้เนาะพี่น้อง บัดเมื่อนั่นก็ ไปถัดโซนเนาะ ก็เลยบ่แล้วพี่น้อง มันต้องเอาลังเอาแซมใส่เนาะพี่น้อง ด้านนี้ก็ยังบ่แล้วเฮ็ดหัวแบ่พี่น้องมันก็เลยอะนะ บ่แล้วจักเถื่อเด้อ เฮ็ดถี่เนาะ มัดหัวผู้เดียวเด้อพี่น้อง โอ้ยถุงมือกันเลย ถอดออกก่อนพี่น้อง แล้วมาก็มาสอนนี่เด้อเนาะ ไม่ได้สนุกมัดหัวผู้เดียวพี่น้อง แต่เก่าอีพ่อเพิ่นสิอยู่ซอยเนาะวันนี้พ่อเพิ่นไปเวียกเพิ่น เห็นหัวแบ่พี่น้องเอ้ย หัวแบ่ได้นี่ได้ เฮ็ดห่างมาได้เนาะเราต้องมัดที่พี่น้อง เพราะว่าสนุกต้องเสียลักมาใส่อีกเนาะอันนี้ ตัดออก ไม้กระคดเนาะ ไม้กระคดพี่น้องเอ้ยละงงละแงง แล้วอึดไหมล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย สนุกกระดานอยู่เพื่อนซื้อ โอเคพี่น้องหัวสนุกกันแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องป้าด อันนี้สิเป็นทางเข้าเนาะ แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ้านนี้ ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงสำนี้เนาะให้ทั่วกันแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแห่งเสียแห่งใจให้สนุกได้เห็นคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสนุกสาวลาวพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเลยเนาะพี่น้องลมหนาวมาแล้วจังใดก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันเด้อเนาะสนุกก็เป็นห่วงเบิดสุขุสุขคนนั่นแหละพี่น้อง ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี